วยเออชัยสาธุการโอ้เฮ้โอ้เฮ้โอ้เฮ้
ปกติขนมหวานเนี่ยซอยหวานอื้อหือ พิมพ์เก่งมาก
เต้นแขนเข้าใจว่ามันเหมือนเราที่เต้นเต้นปวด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 กับขา ห่างมานานใช่ไหม เออเหมือนแบบเหมือนแบบ อยู่เนี่ยพอเต้นแดนเซอร์บอกไม่นานคืนนึงอะปวดตัวแต่ก็พอกลับไปเต้น มันรอขาไม่เข้า แรกมันไม่ปวดหรอกมันไม่ปวดเพราะว่าไอ้ขับรถไอ้เอาจะตั้งขับไปนวด
ตรุงตรุงไส้แบนหวานเจี๊ยบคนไทยทำเอง มอสพอๆกับพีคงเหนื่อยเหมือนกันบทพูดเยอะ <laughs> ถือว่าตรงครบรอบสิบแต่เมื่อวานเนี้ยหนูขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับแบบทับหน้า นะคะแบบ หนูไม่คิดว่ามันจะแบบว่ามีโมเมนต์เนี้ยแบบ มีคนมาร่วมยินดีแบบ วันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยไม่เคย ครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยเหมือนกัน หนูขายสบู่ให้ด้วยเออเดี๋ยวหนูถ้าหนูขายสบู่ เราก็ เปิดเซรั่มไหม ไม่ดีกว่าชนกัน
อ้าวเฮ้
เราคุยดีกว่า
อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้
ถ้าหนูขายของ
มาตรฐานลิเกไทย รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีภูมิใจเสนอ
ร้อนอยู่นะ ค่ะ พี่ปุ้ย ให้ ปุ้ย อ๋อ ครับ ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ
โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ ถ้าจะอยู่ภายนอกเข้าสู่ภายในเลยนะครับ จับจองสำรองที่นั่งให้เหมาะแก่สายตา
เหมือนจะพูดอะไรแต่ก็ไม่พูด ฉันเนี่ยข้างกฤษดาฉันก็ จะทะเลาะกับเขาอีกแล้วเนี่ย
โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่
ไม่ครับวันนี้เล่นนำดก ตะแรงแตงตะแรงแตงตะแรงแตง
Yeah, yeah, come on, baby. Welcome to Thailand. จัดไป
อุ้ยขอบคุณครับสองแดงขอบคุณครับ
เอ๊ะเอ๊ะ โยโย่ อ่ะฮะอ่ะฮะ
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ครับ
อีกอีก
เอ้ย
เมืองไทยมาอยู่เมืองไทยนานหลายปี
เอ้ย
ที่ผมชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็ดูสวยดีพอไปเที่ยวพัทยาเดินไปมาเจอแต่ของดีๆมีแลนด์แลนด์ออฟสมายฝรั่งชอบใจ
ยิวยิว
very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจรักไม่อยากกลับละสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจรักไม่อยากกลับละสิฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีมาอยู่เมืองไทย
ชา
ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีมาอยู่เมืองไท ยฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย Yeah yeah come on baby welcome to Thailand จะไป
เลยเสียงแหม
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายหลายปี
ขอบคุณค่ะสองแดง
มีของชอบใจซับ
มากน้อยก็กำลังใจนะทุกคนไม่ต้องแบบเออให้หนูเยอะก็ได้เพราะว่า
แล้วก็ดูสวยดี พอไปเที่ยวพัทยาเดินไปมาเจอแต่ของดีๆ
มีทับหน้ามีบ้านนุ่นมาทุกวันเลยด้อมปุย
มี Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจรักอยากกลับและสีชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจรักอยากกลับและสีฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย
ขอบคุณจากทุกช่องทางนะ ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจหนูอาจจะแบบ พูดแบบ ไม่เก่ง อ้อล้อไม่เก่งแต่ว่า
ฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย
ทุกครั้งที่หนูขอบคุณมันออกมาจากใจเด้อทุกคน มันฝืน
อนุสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวที
เล่นลิเกไม่ฝืนหรอกแต่ว่า
ของเราชาวคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี
ถ้าอะไรแบบนี้ฝืน
กำลังจะคืบคลานเข้ามาแล้วครับ
ออล้อไม่เป็นอะไรไม่เป็นก็
เข้าสู่ภายในได้เลยครับเก้าอี้ เรามีเสริมนะครับ ตัวละห้าสิบบาทเท่านั้น
ดำดงครับ ดำตรงกับตรง ใช่ไอเติ้ลมันหาเรื่องใครแล้ว ใครให้เยอะก็แบ่งก็พอ อย่าว่าหนูเด้อหนู บางทีก็ เรียกอะไรล่ะ มันเขาเรียกอะไร มันเกรงใจอ่ะมันคนมันขี้เกรงใจอะเนาะ
โอ้เฮ้โอ้เฮ้โอ้เฮ้
ครับ ไม่ต้องให้หนูเยอะหรอก
นี่คือจุดศูนย์รวมพักใจ
แบบมีรางวัล จากทับหน้าอีกจาก
ของผู้ที่มีอารมณ์สุนทรี
บ้านนุ่นอีกมันโอเคแล้ว พี่พี่ เก็บไว้เที่ยวเก็บไว้อะไรบ้าง ให้หนูแค่เป็นแบบกำลังใจก็พอ ให้หนูเป็นรอยยิ้มเล็กๆให้พี่ก็พอแล้ว ร้อนอ่ะวันเนี้ย ร้อนใช่ไหม ร้อนว่ะ บารมีโอ้ขอบคุณครับ หรือให้หนูแบบเป็นกำลังใจแบบในการทำงานของพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นรอยยิ้มเครียดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย คู่ชีวิต
ล่วงไปตอนไหนด้วยเนี่ยตกใจหมด
อะไรหรอ
หาใหญ่อุ้ยไปไหนอ่ะก็เป็นคนเก็บเอง
ไม่ค่ะ หนูก็จะมีแบบเออไอ้น้ำไทยอะไรอย่างเงี้ยปอนอะไรอย่างเงี้ยไป ไปด้วยบางทีไทยก็ช่วยขับ ฮะ
ชาชา นี่คือยักษ์ใหญ่ใจเอ็นเจ
ว้าพี่พีทหลอกเกิน
นี่คือสุดยอดวงดนตรีรับร้องของเมืองไทย
มีคนให้รางวัลมาสองพัน
ให้
ฝากมา
ให้ทำมาหรอ
ยังไม่รู้ดูก่อน
ให้หรือ
อย่า เดี๋ยวเข็มขัดหน่อยฟ้าดุแล้ว
ต่อแล้วมึงถามหาเข็มขัดแล้วทีเนี้ยกูก็ไม่รู้อีก
เข็มขัด เข็มขัด
น่าจะอยู่ใน ลูกมันน่าจะ
เออเดี๋ยวเอาไว้แยกเลยพี่จำไม่ได้ว่าเอาไว้ตรงไหนวันนั้นอะ
แต่ต้องแต่ต้องตัดเองใหม่ถึงจะรู้ทุกอย่าง
วันนี้ก็ ใส่เข็มขัดอะไรไปก่อน